ต้องดูละคร
เพิ่งจะได้ตัวหนึ่งมาเมื่อกี้
เข้าห้องได้ ทีวีไม่ใช้ไม่ได้
ยังไม่ได้ดูทูทารี่
ต้องจูนใหม่แล้วแหละแม่
แล้วแม่จะสั่งให้เรารีโมทเลย
เลย ทูทารี่ ไม่
ได้ไหมเครื่องนี้ดูได้ไหม
ต้องหรอก
ดูได้ ดูได้
วันหนึ่งนะ
เอารีโมทมาพรุ่งนี้
เสร็จแล้วเอาไปขาย
ทำไมหมายถึงว่าจะได้
ช่อง33มีอยู่เพราะจูนอัตโนมัติไปเลย33ให้10นาทีมีอยู่ช่องเดียวมันสาย
นี่
4ข้ามสาย12เลย
ไอ้
ข้ามสาย33
อะไรวะ
เสร็จแล้ว
ตอนที่ช่องทีวีใช้เก่าแล้วก็อันเนี้ยบอกมันก็เป็นอย่างเงี้ยก็พี่ยศเคยบอกว่าไอ้33ที่มันออก
ได้ achievement ด้วยตรงนี้
ทีนี้รับได้33
ใช่รับได้เออ
โอ้โห เพื่อนตกได้ตัวอะไรเยอะ
ตอนหลังเราก็มาจูนแล้วก็สามสายได้เหมือนกัน
ตก Amazing เขย่า เขย่าควัน
หรือเราต้องจูน
เขย่าควันโอ้ ไม่อยู่นี่ ฮะ เขย่าเขย่าโอ้ได้แล้ว ดูเหมือนจะ โอ้ไม่ได้เฉยตูม ยมขโมม เขย่า เขย่าเขย่า เขย่าเขย่า เขย่าเขย่าเช็ค คือมันเช็ค เขย่าเขย่า เขย่าเขย่า แล้วก็เขย่า แล้วก็เขย่า ปุ๊บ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 
พัดลมเป่าใคร
เป่าแล้วตั้นไง
ไหนเป่าให้ท่านดูดิ ไหนท่านดูพัดลมดิ
ไม่เป็นเนี่ยทำไม่เป็น
พัดลมยัง
โย่โห โดนเลยเฮ้ยอยากพูดอัดคลิปอยู่
เอาเหรอ
ลุงอัดอยู่แล้วเธอพูด
ติดเสียงเลยเนี่ย
ลูกไปเมื่อวานให้ตัดผมได้
เออ
เอามันเพิ่งลวกวันนี้นะ
ป่ะ เรามี400 บาท400มีอันไหนที่ซื้อได้บ้างอันนี้ เย่ซื้ออันใหม่แล้ว
ไปหน้าบ้านแบบนี้ก่อนนะ
ไหน ลองเทสดูนะไม่ได้ตก เออ มูหาหา พร้อม perfect เยี่ยว เยี่ยว อุ้ยกดเกิน Amazing เช็ค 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 เช็คเอ้ยปลาตัวเล็กนิดเดียว โอ้มาแล้ว เลี้ยง ต้องเลี้ยง โอ้อย่างนี้ก็ง่ายขึ้นดิ ง่าย ฮะ FK ได้ด้วยเหรอ เกิดเรายืนอ่านมันจะ บอกให้รู้ใช่ไหมว่าใคร FK กล้องถ่ายรูปอ๋อก็คืออันนี้ เอตูนูเมตตัวอาโนเซอายุเมกเว ตียู ฮะ0 บาท โอ้หมายถึง0 บาทอันที่เราใช้อยู่ ใช่ไหม โอ้โหคนนี้ อาโนเซ เดี๋ยวทำไมจู่ๆผมเล่นเก่งขึ้นเนี่ย ใช่ไหม รู้สึกว่าผมเล่นเก่ง ขึ้นเล่นเก่งอะไรเราเล่นเก่งต่างหาก มันกว้างขึ้นทุกคน อันนี้มันกว้าง กว้าง กลางป่า นั่นไงว่าแล้วว่าต้องสอนขอหลอก อ๋อ ขออย่า วัน เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอ สอง สามโอ้ยโอ้ยอยู่โอ้ยอยู่กับมุม โอ้ได้2 ตัวเร็ว อีก4 ตัว ไม่สิเหลืออีก5 ตัว เด็กตัวสุดท้าย Are you make a way you in a way to find you in a way no more way new in a way say this online โอ้3 กิโลเลยตัวที่สี่ เอ้ยตัวแรกอะที่ตก มาเมื่อตะกี้ เนี่ยตัวนี้โอ้โห ดำ ดำทั้งตัว ฮะ ผมตักไม้ <laughs> ผมตักไม้ได้ด้วยเหรอ เป็นปลาที่หายากหรือเปล่าเนี่ย เอโต Are you make a way to eat in the way to find you in a way no more way new in a way set it online on and no need fire in the hole. ซื้อไปแล้ว โอเค ไปตกต่อ มันมีตกไม้ได้ด้วยเหรอ ตกไม้ได้ด้วยเหรอ ตุ้ม perfect ยังก็โมม โอ้ย เอ้ยเอ้ยโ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 ยไม่ต้องกด ฮะ ผมตกได้ปลา อู้ตัวเท่า หำ เอ้ย ใครมันดอกปลาเพียบเลยเด็ก
มานั่งอันนี้ตั้มยังไม่ค่อยนั่งเลยยางอ่ะ
โอ้ยยูอย่าออกสิ In a way say this all เลยโอ้เนี่ยฮะฮะฮะได้ตัวเดิม เดี๋ยวดูก่อน ใช่ไหม
นี้ต้มยาง
คล้ายๆกัน ตุ่ม ดวงก็ดี ข้าขยับเป็นเกา ขยับเป็นนู่น โอ้ยโยโยโย โอ้มาเร็วโว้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  ทำไมไปแต่ทางนู้น นั่นอย่าว่าแหละ ว่าแล้วก็ต้องสอนขอหลอก ฮะ 0.1 กิโลทำไมตัก ยากจังวะ เห็นไหม ว่าแล้วว่าต้องไอตัวนี้ ว่าแล้วว่าต้องไอตัวนี้นี่ ไอตัวเนี้ย เอยอยากรู้ถ้าเกิดเราขาดอากาศหายใจในน้ำอ่ะ มันสมจริงมาก เนี่ยมันมีหลอดอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ย เลือดจะลดโอ้โห ไม่ได้เลือดลดแต่ตายเลย ไม่ได้เลือดลดแต่ตายเลย ป่ายังอยู่ป่อ บอกว่าไม่